บทที่ สี่สิบเจ็ด เสวยอาหารสองคนกับฮ่องเต้ นางเดินเบาๆเข้าไปยืนตรงด้านหน้าเตียงนอนของไท่ซ่างหวง แต่ว่าระยะเวลาสองวันทำให้ผอมลงไปเยอะมากหน้าตาเหลืองอ๋อยริมฝีปากเป็นสีม่วงคิ้วก็ดูยุ่งเหยิงแต่ดูน่าเกรงขามและนี่ก็เป็นเอกลักษณ์เพียงอย่างเดียวของเขา เขาเคยเป็นถึงชายที่แข็งแกร่งและน่าเกรงขามของแคว้นเป่ยถัง แต่บัดนี้ขนาดความเป็นความตายของตัวเองยังไม่สามารถทำอะไรได้ หยวนชิงหลิงวางมือทาบบนหน้าอกเขาและสัมผัสถึงการเต้นของหัวใจที่อ่อนแรงลมหายใจก็ดูผิดปกติ เป็นอย่างไรบ้างอ๋องชินลุ่ยนึกว่านางกำลังตรวจอาการ จึงเดินมาถาม หยวนชิงหลิงส่ายหน้ายังไม่แน่ชัดเพคะ แววตาของอ๋องชินลุ่ยดูผิดหวังเล็กน้อย ฮ่องเต้หมิงหยวนกลับมีท่าทีนิ่งๆแล้วหันไปมองหมอหลวงที่กำลังตรวจยาอยู่ หมอหลวงถอนหายใจออกมาพลางเดินมากราบทูลฝ่าบาทเป็นเพราะส่วนผสมสารประหลอดจึงทำให้เกิดพิษวิสทีเรีย ถอนพิษยากไหมอ๋องชินลุ่ยถามขึ้น ไม่ยากพะยะค่ะ ถ้ารู้สาเหตุว่าเป็นเพราะพิษอะไรก็สามารถใช้ยาถอนพิษได้ขั้นแรกต้องดื่มยาแก้พิษ เพื่อสลายสารประหลอดกับพิษวิสทีเรีย จากนั้นค่อยใช้วิธีอื่นพะยะค่ะหมอหลวงตอบ ในเมื่อหมอหลวงสามารถรักษาได้ ก็ไม่ต้องเป็นหน้าที่ของหยวนชิงหลิงแล้วฮ่องเต้จึงรับสั่งให้นางกลับไปดูแลอยู่เหวินเห้า ขณะที่กำลังจะออกไปฮ่องเต้หมิงหยวนก็หันไปพูดกับนางเย็นนี้มาเสวยอาหารเย็นกับข้าที่ตำหนักนะ หยวนชิงหลิงไม่รู้ว่านี่เป็นการพระราชทานความดีความชอบนึกเพียงแต่ว่าแค่การกินข้าวมื้อหนึ่งถึงอย่างไรก็เป็นเชื้อพระวงศ์จึงตอบรับไปอย่างไม่คิดหลังจากนั้นจึงออกมา อ๋องชินลุ่ยเห็นนางไม่ได้รู้สึกตกใจก็อดชื่นชมไม่ได้ที่จริงในใจของหยวนชิงหลิงยังนึกถึงเรื่องหนึ่งอยู่ก็คือเรื่องการบาดเจ็บของอยู่เหวินเห้า แผลก็เพิ่งจะเย็บไม่รู้ว่าจะฉีกไหมเพราะการเดินทางเข้าวังนั้นต้องโดนแรงกระแทกแถมยังต้องเดินอีกหลายก้าวและแผลก็เป็นที่ผิวหนังตอนรถวิ่งคงจะทรมานแทบคลั่งแน่นอน คนอย่างเขาทนความเจ็บปวดได้ดี เมื่อก่อนในตำหนักมีคนมากมายอีกทั้งน่ากลัวทั้งนั้นเขายังรอดพ้นมาได้ ตอนนี้ในตำหนักก็มีเพียงทังหยางกับสวีอีที่คอยดูแลดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว ทั้งสองคนเห็นหยวนชิงหลิงกลับมาทังหยางก็รีบถามขึ้นทันที หยวนชิงหลิงเหลือบมองหยวนเฮาครั้งหนึ่งเขาเองก็ชำเลืองมองนางอยู่ด้วยสายตาที่มีคำถามเหมือนกัน เจอวิธีรักษาแล้ว หยวนชิงหลิงตอบ หยู่เหวินเฮาถอนหายใจอย่างเห็นได้ชัดทั้งบ่าและศีรษะคลายลงมาทันที ตำหนักนี้ไม่ควรจะพูดอะไรมากทุกคนต่างพากันตอบรับแล้วไม่พูดต่อ หยวนชิงหลิงหันไปพูดกับสวีอีและทังหยางพวกเจ้าออกไปก่อนเถอะข้าจะดูแผลให้ท่านอ๋อง อยู่เหวินเฮาเบิกตักว้างแล้วหันไปมองนางทันทีแผลไม่ได้เป็นอะไรมากไม่จำเป็นต้องดูหรอก ต้องดูหยวนชิงหลิงพูดเสียงสนใจ ทั้งหยางลากสวีอีออกไปทันทีแล้วพูดขึ้นหม่อมฉันอยู่ด้านนอก ท่านอ๋องเป็นอะไรก็ร้องเรียกนะเพคะ สีหน้าของอยู่เหวินเฮาฉุนขึ้นมาทันทีเขาจะร้องอะไรล่ะเขาไม่ใช่ผู้หญิงสักหน่อย ทางด้านนั้นหยวนชิงหลิงเปิดกล่องยาล้างแผลรอเขาเรียบร้อยและเตรียมน้ำเกลือห้อยไว้เพื่อลดความเจ็บปวดจากเข็มสำหรับการเข้าน้ำเกลืออยู่เหวินเฮารู้สึกไม่ชอบเลยจริงๆที่เห็นอะไรไม่รู้ไหลเข้าไปในร่างกายตัวเองน่าสยดสยองมาก แต่ที่น่ากลัวมากกว่านั้นก็คือสายตาที่ดูอึมครึมของหยวนชิงหลิงและก็พลางได้ยินนางพูดขึ้นอ้าขาออก ในตำหนักมีเสียงพูดขึ้นของหยวนชิงหลิงอย่างน่ากลัว ที่จริงหยวนชิงหลิงแค่อยากจะสั่งสอนอยู่เหวินเฮาว่าในสถานการณ์ที่ตัวเองอ่อนแอและไม่สามารถทำอะไรได้นั้น ทางที่ดีที่สุดคืออย่าขัดขืนและให้เชื่อฟังแบบนี้ถึงจะทำให้ตัวเองเจ็บตัวน้อยลง รอยแผลไม่ได้เป็นปัญหามากทำความสะอาดนิดหน่อยก็หายแล้ว หยวนชิงหลิงอ่อนล้ามากจึงพูดขึ้นขยับเข้าไปด้านในหน่อยให้ข้าได้นอนสบายขึ้น ขยับไม่ได้อยู่เหวินห้าวพูดขึ้นอย่างไม่ประสบอารมณ์แต่พอเห็นสีหน้าอิดโรยของนางเขาจึงค่อยๆขยับเข้าไปเพื่อให้มีที่ว่าง หยวนชิงหลิงนอนลงข้างๆเขาแล้วยกมือขึ้นมาก่ายหน้าผากพลางพูดขึ้นด้วยความเหนื่อยหวังว่าทุกอย่างจะดีขึ้นให้ข้าได้อยู่เงียบๆสักสองสามวัน ถ้าหากไท่ซ่างหวงไม่เป็นอะไร งั้นเจ้าก็ขอให้ฝ่าบาทสั่งให้กับจวนเถอะอยู่เหวินห้าวพูดขึ้น เสวยอาหารเย็นเสร็จก็กลับหยวนชิงหลิงพูดขึ้น เขาถามขึ้นอย่างอารมณ์เสียที่จวนไม่มีอาหารให้เสวยหรือไงอาหารที่วังมันมีอะไรอร่อย ฝ่าบาทรับสั่งให้ข้าไปเสวยอาหารเย็นวันนี้ด้วยหยวนชิงหลิงพูด อยู่เหวินเฮาชะงักไปชั่วขณะเสด็จพ่อรับสั่งให้เจ้าอยู่เสวยอาหารด้วยงั้นหรือคงจะแค่ให้เสวยแล้วค่อยกลับนะ เสด็จพ่อชอบกินข้าวคนเดียวขนาดตอนไปหาฮองเฮากับสนมก็จะเสวยเสร็จก่อนไปทุกครั้ง และเขาที่โตมาขนาดนี้นอกจากงานเลี้ยงในราชวังแล้ว ก็ไม่เคยได้เสวยอาหารร่วมกับเสด็จพ่อเลย หยวนชิงหลิงพูดขึ้นด้วยท่าทางมึนงงไม่รู้เหมือนกัน พระองค์ตรัสแบบนี้อาจเป็นเพราะเกรงใจ อยู่เหวินเฮากลับรู้สึกว่าเสด็จพ่อไม่เคยรู้สึกเกรงใจใครสำหรับพระองค์แล้วการเชิญให้อยู่เสวยอาหารด้วยถือเป็นเรื่องค่อนข้างสำคัญ และยิ่งตั้งแต่เสด็จพ่อขึ้นครองราชย์คนที่เคยนั่งเสวยอาหารกับพระองค์ก็คงจะมีแค่เสด็จปู่เท่านั้น เสวยอาหารกับฝ่าบาทต้องระวังอะไรหยวนชิงหลิงถามขึ้น อยู่เหวินเฮาดูกังวลทันทีใครจะรู้ หยวนชิงหลิงค่อยๆผงกศีรษะขึ้นท่านไม่รู้หรือ นางคิดว่าเขาไม่ยอมบอกจึงพูดประชดขึ้นถ้าข้าเสียหน้าก็จะอับอายมาถึงจวนอ๋องฉู่ของท่านด้วย อยู่เหวินเฮานิ่งเงียบไปพักหนึ่งแล้วจึงพูดขึ้นข้าไม่เคยนั่งโต๊ะเสวยอาหารร่วมกับเสด็จพ่อสองคนเลย หยวนชิงหลิงหัวเราะออกมาเชื้อพระวงศ์ตั้งมากมายไม่มีทางได้นั่งเสวยกันสองคนหรอก ข้าเองก็ไม่มีทางเสวยกับฝ่าบาทแค่สองคน ถ้าไม่ใช่เจ้ากับเสด็จพ่อสองคนแล้วจะมีใครอีกอยู่เหวินเฮาถามขึ้นด้วยความประหลาดใจ ไม่รู้สิปกติพระองค์เสวยอาหารกับใครหลักหยวนชิงหลิงชะเง้อมองเขาด้วยสีหน้าจริงจังทันที คงไม่ใช่มีแค่ข้ากับฝ่าบาทจริงๆหรอกนะ ยู่เหวินเฮาพูดขึ้นเสด็จพ่อไม่เสวยอาหารร่วมกับคนอื่น หยวนชิงหลิงตกใจทันทีงั้นปกติฝ่าบาทก็เสวยอาหารคนเดียวงั้นหรือ ใช่ ทำไมล่ะหยวนชิงหลิงไม่เข้าใจเลยจริงๆสนมในราชวังมีตั้งมากมายและเหล่าองค์ชายองค์หญิงก็สามารถเสวยด้วยกันได้ทำไมถึงต้องไปนั่งเสวยอาหารลำพังคนเดียวด้วย อยู่เหวินเฮาไม่พูดอะไรเพียงแค่หันไปมองนางด้วยสายตาไม่เข้าใจ เขาเองก็ไม่รู้ว่าทำไมเสด็จพ่อถึงอยากเสวยอาหารกับนางเพียงลำพังและยิ่งไม่เข้าว่าคนที่ชอบเสวยคนเดียวอย่างพระองค์ทำไมอยู่ดีๆวันนี้ถึงอยากเสวยอาหารกับนาง หยวนชิงหลิงเอาศีรษะวางลงหมอนเพื่อให้รู้สึกดีขึ้นนางไม่ได้อยากเสวยอาหารร่วมกับฝ่าบาทเลยสักนิด เจ้าไม่ต้องกลัวเสด็จพ่อไม่กินเจ้าหรอกนะ หยวนชิงหลิงจึงพูดขึ้นอย่างไม่ประสบอารมณ์ข้าไม่ได้กลัวซะหน่อยเพียงแค่ไม่ชินกับการเสวยอาหารสองคนตามลำพัง มันรู้สึกอึดอัดไม่รู้ว่าจะพูดอะไร จะพูดอะไรได้เสด็จพ่อถามอะไรเจ้าก็ตอบแค่นั้นห้ามพูดอะไรออกไปทั้งนั้นน้ำเสียงเขาฟังดูรำคาญมาก หยวนชิงหลิงได้ยินน้ำเสียงเขาแล้วก็ไม่อยากจะพูดอะไรต่อ จึงหลับตาเพื่อพักผ่อน อ๋องผู้นี้ก็รู้สึกผิดหวังอยู่ภายในใจที่เสด็จพ่ออยากจะเสวยอาหารกับนางเพราะเขาคิดว่ามีสาเหตุเพียงอย่างเดียวคือต้องการจะรู้ความเคลื่อนไหวในจวนอ๋องชูจากนางดูและเสด็จพ่อไม่เคยเชื่อใจเขาเลย คนร้ายได้วางแผนเรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ก็คงไม่สามารถจัดการได้เขาไม่สามารถลบล้างความสงสัยในตัวเองได้ บทที่ สี่สิบแปด ฮองเฮาไม่สบาย ตำหนักจงคุณของฮองเฮา อ๋องชีกับชูหมิงช่วยเข้ามาในวังก็เข้าไปคารวะฮองเฮาทันที ชูหมิงช่วยเข้ามาในตำหนักก็เห็นสีหน้าฮองเฮาดูไม่ค่อยดีนักพลางกุมหน้าอกตัวเองแล้วนั่งลง ชูหมิงช่วยมักจะทำตัวเป็นคนจิตใจดีเวลาอยู่ต่อหน้าฮองเฮาพร้อมกับถามสารทุกข์สุขดิบแต่ฮองเฮากลับดูท่าทางไม่ประสบอารมณ์ ชูหมิงช่วยจึงดูออกว่าฮองเฮามีเรื่องกลุ้มใจจึงหันไปยิ้มให้อ๋องฉีแล้วพูดขึ้นท่านอ๋องไม่ใช่ว่าอยากจะท่องบทกลอนที่แต่งใหม่ให้อ๋องลู่ฟังหรอกหรือไปเถอะเพคะ อ๋องฉีไม่ชอบเขียนกลอนแต่ว่าอ๋องลู่ชอบทั้งอ๋องฉีและอ๋องลู่ล้วนเป็นบุตรชายของฮองเฮามีแม่นมคนเดียวกันเพื่อทำให้น้องชายที่อาภัพชอบและเพื่อเป็นการลบล้างความผิดเขาจึงเริ่มเขียนกลอน ตอนนี้เขียนบทใหม่เสร็จแล้ว จึงอยากจะมาอ่านให้อ๋องลู่ฟังมากพอได้ยินชูหมิงช่วยพูดแบบนั้นเขาก็ยิ้มแล้วออกไปทันที อ๋องฉีเพิ่งออกไปชูหมิงช่วยก็ไล่คนในตำหนักออกไปจนหมดแล้วเข้ามานั่งข้างๆพลันถามขึ้นท่านนะเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่เพคะ ฮองเฮาเห็นว่าบุตรชายไปแล้วถึงพูดขึ้นข้าอยู่กับฝ่าบาทมายี่สิบกว่าปี พอหลังจากเข้าพิธีอภิเษกสมรสข้าก็ไม่เคยได้นั่งร่วมโต๊ะเสวยอาหารกับฝ่าบาทตามลำพังเลย แต่เย็นวันนี้พระองค์กลับรับสั่งให้หยวนชิงหลิงมาร่วมโต๊ะด้วย ชูอภิเษกมิงช่วยมีสีหน้าอึ้งทันทีหยวนชิงหลิงหรือไม่ใช่ว่านางถูกนำตัวมาไต่สวนหรือเพคะทำไมถึงไม่ถูกขังล่ะเพคะ นางเข้ามาในวังไม่เคยถามเลยเพราะนึกว่าหยวนชิงหลิงถูกลงโทษแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขนาดขังในคุกแต่ก็น่าจะโดนกักบริเวณแล้วค่อยรอให้ไต่สวนเรื่องที่คิดจะแย่งตำแหน่งพระชายาอ๋องฉู่ของตัวเองและสำหรับบทลงโทษนั้นก็ต้องใช้การลงโทษแบบสามัญชนฮองเฮาพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงโมโหถูกขังหรือตอนนี้นางไปนั่งเสวยอาหารกับฮ่องเต้ตามลำพังและไม่รู้ว่าพูดอะไรต่อหน้าพระองค์บ้าง ชูหมิงช่วยรู้สึกตกใจขึ้นมาทันที ช่วงนี้หยวนชิงหลิงดูฉลาดขึ้นมาก และถ้าหากนางพูดกับฝ่าบาทเรื่องที่สงสัยตัวเองอยู่แล้วก็คงไม่อาจจะนึกถึงผลที่จะตามได้ นางหันมามองหน้าฮองเฮาพร้อมกับแววตาเป็นประกายอย่างมีเลสไนท่านนาท่านรู้สึกมีอาการวิงเวียนศีรษะหรือไม่เพคะ อาหารเย็นถูกเตรียมไว้ที่ตำหนักเฟยหลงห่างจากห้องตำราแค่ตำหนักเดียว หยวนชิงหลิงหวังว่าอ๋องชินลุ่ยจะมาร่วมเสวยได้อย่างน้อยก็เพิ่มมาอีกคนจะได้มีคนพูดเยอะขึ้น แต่ว่าตอนที่มู่หรูกงกงพานางมาที่ตำหนักเฟยหลงนั้น ความหวังของนางก็ได้ถูกไฟเผาในทันที โต๊ะไม้กลมเล็กๆถ้าหากว่าไม่วางจานสำหรับหยวนชิงหลิงเกือบนึกว่าเป็นโต๊ะดื่มชาไม่สิโต๊ะชาเล็กไป อันนี้สามารถวางอาหารได้หนึ่งอย่าง โต๊ะเล็กๆนี้ขนาดนั่งตรงข้ามกันยังรู้สึกว่าใกล้มากเลย ตอนนี้ฮ่องเต้หมิงหยวนนั่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งยืดหลังตรงพร้อมกับวางมือทั้งสองข้างที่หัวเข่าแล้วหันมามองนางด้วยสายตาแพรวๆบางทีเขาอาจจะกำลังพยายามทำตัวอ่อนโยนแต่ด้วยความที่ดูเป็นคนเคร่งขรึมมานานการทำท่าทางอ่อนโยนนี้จึงดูไม่เหมือนเท่าไหร่เพียงแค่พยายามยิ้มไว้ที่มุมปากท่าทางแบบนี้ใครเห็นก็ต้องรู้สึกเกรงอย่างมาก หยวนชิงหลิงค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมกับคำนับ ฮ่องเต้หมิงหยวนจึงพูดขึ้นไม่ต้องมากพิธีนั่งลงเถอะ หยวนชิงหลิงตอบรับทีหนึ่งแล้วค่อยๆก้าวเล็กๆเข้ามานั่งที่โต๊ะอย่างระมัดระวัง ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็แค่การเสวยอาหารธรรมดาฮ่องเต้หมิงหยวนดูออกว่านางดูเกรงจึงพูดขึ้นเพื่อให้สบายใจ หยวนชิงหลิงจึงคิดในใจจะไม่ให้เกรงได้ยังไงเสวยอาหารธรรมดาแบบไหนที่มีแค่พ่อของสวามีกับลูกสะใภ้สองคนและยิ่งกว่านั้นท่านเองก็เป็นถึงพระราชา เพคะนางตอบ ตอนที่นางมาที่นี่ก็ได้ไตร่ตรองมาก่อนแล้วที่ฝ่าบาทเรียกให้นางมาเสวยอาหารเย็นด้วยต้องมีเรื่องอยากถามแน่นอนนางและอยู่เหวินเฮาต่างก็คิดเหมือนกันว่าต้องถามเกี่ยวกับเรื่องในจวนอ๋องฉู่และก็ถามเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของอยู่เหวินเฮาว่ากำลังคบค้ากับใครอยู่ นางเองก็ได้เตรียมคำตอบไว้พอสมควร แต่ฮ่องเต้หมิงหยวนกลับไม่พูดอะไรเพียงแค่หันไปพูดกับมู่หรุกงกกงตั้งสำรับได้ หยวนชิงหลิงหันไปมองขนาดของโต๊ะสำหรับการตั้งสำรับนั้นไม่รู้ว่าจะวางได้กี่อย่าง เมนูแรกคือน้ำซุปใส ถ้วยซุปเล็กๆสองถ้วยถูกยกเข้ามาวางด้านหน้าฮ่องเต้หมิงหยวนและหยวนชิงหลิงฝาครอบเล็กถูกเปิดออกกลิ่นหอมของน้ำซุปโชยออกมา และหอมเตะจมูกหยวนชิงหลิงทันที ทันใดนั้นนางก็รู้สึกอยากจะจับแล้วกินทันที แต่ว่านางคิดว่ามันไม่ง่ายแบบนั้นเวลาฮ่องเต้จะเสวยก็ต้องตรวจพิษก่อนหลังจากนั้นก็ต้องล้างมืออะไรพวกนั้นก่อนไม่ใช่หรือ นางกำนันเดินเข้ามาแล้วเทซุปลงในถ้วยเล็กๆหลังจากนั้นก็วางช้อนเงินลงไปแต่ทางด้านฮ่องเต้นั้นมีมู่รุกงงเป็นคนดูแล หยวนชิงหลิงไม่กล้าขยับแล้วรอให้ฮ่องเต้หมิงหยวนหยิบช้อนขึ้นมากินซุปก่อนเธอถึงได้โล่งใจแล้วยื่นมือออกไปแตะช้อน อาหารเลิศรสอยู่ตรงหน้าจึงทำให้ความตื่นเต้นของนางลดลงไปด้วยและครุ่นคิดแล้วว่าไม่ว่าหลังจากนี้เขาจะถามอะไร นางตักซุปขึ้นมากำลังจะถึงปากแต่ยังไม่ทันได้กินข้างนอกก็มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาอย่างเร่งรีบ นางจึงวางช้อนลงแล้วหันไปมอง มู่รุกงกกงมีสีหน้ากังวลเล็กน้อยจึงรีบเดินออกไปแล้วไม่นานมู่รุกงกกงก็เดินเข้ามาด้วยสีหน้าไม่ดีพลางพูดขึ้นฝ่าบาทฮองเฮาไม่สบายหมดสติไปแล้วพะยะค่ะ ฮ่องเต้หมิงหยวนดูกังวลทันทีพลางลุกขึ้นเตรียมเกี้ยว หยวนชิงหลิงถอนหายใจออกมาอย่างโล่งงอกฮ่องเต้ไปแล้วแสดงว่านางก็จะสามารถกินได้อย่างสบายใจ หิวมากเลยตอนนี้ เพราะต้องสำรวมตัวอยู่นานจึงไม่กล้ากิน ฮ่องเต้หมิงหยวนหันมามองแล้วพูดขึ้นเจ้ามากับข้า สายตาจองหยวนชิงหลิงที่ต้องย้ายออกจากอาหารนั้นดูน่าสงสารมากเพคะ นางลุกขึ้นมู่หรูกองงกกงไปหยิบเสื้อคลุมมาหนึ่งตัวฮ่องเต้หมิงหยวนหลันหลังให้หยวนชิงหลิงเพื่อให้ฉางกงกงใส่เสื้อคลุมให้และก็จัดการกับรอยยับบนเสื้อให้ ก็ใช้โอกาสตอนที่ฮ่องเต้หมิงหยวนกับมู่หรูกองงกกงไม่เห็นรีบยกถ้วยซุปเข้าปากทันทีนางกินไปสองอึกซุปทั้งถ้วยก็หมดแล้ว ฮ่องเต้หมิงหยวนหันมามองนางด้วยความประหลาดใจ หยวนชิงหลิงที่น้ำตาซึมอยู่ก็พลันฉีกยิ้มออกมาทันที แล้วยืนขึ้นด้วยความประหม่า อยู่ดีๆฮ่องเต้หมิงหยวนก็หันไปถามมู่รุกงกกงวันนี้อ๋องฉีกับพระชายาเข้าวังหรือไม่ ทูลฝ่าบาท อ๋องฉีกับพระชายาเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานพะยะค่ะ ฮ่องเต้หมิงหยวนค่อยๆรัดเข็มขัดเสื้อคลุมแล้วครุ่นคิด แล้วพระองค์ก็กลับมานั่งเหมือนเดิมเชิญหมอหลวงไปดูอาการที่ตำหนักฮองเฮาเสวยต่อเถอะ หยวนชิงหลิงตกใจนิดหน่อยพลางหันไปมองหน้ามู่รุกงกกงมู่หรูกงกงกลับถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก นี่มันเรื่องอะไรกันแน่ฮอนกฮูกออ่างงองูเฮาหมดสติแล้ว ทำไมฝ่าบาทถึงไม่ไปดูอาการล่ะ แล้วที่อ๋องชีกับชายาเข้าวังมันเกี่ยวอะไรด้วย นางไม่กล้าถามจึงค่อยๆกินซุปต่อหลังจากนั้นก็เก็บถ้วยซุปออกไปแล้วขึ้นสำรับต่อมาที่แท้ก็เป็นแบบนี้ขึ้นทีละสำรับนางเห็นฮ่องเต้หมิงหยวนกินแค่สำรับละสองคำเองและจะไม่มีครั้งที่สามเลย มีเมนูหนึ่งคือตุ๋นขาหมูหยวนชิงหลิงกินแล้วรู้สึกชอบมากฮ่องเต้หมิงหยวนกินไปคำหนึ่งจากนั้นก็หันไปพูดกับมู่รุกงกกงตุ๋นขาหมูนี่ใช้ได้เอาไปให้อ๋องชินลุย พะยะค่ะมู่หรูกองงกกงยกออกไปทันทีแล้วสั่งให้ข้าน้อยเอาไปส่งให้อ๋องชินลุย หยวนชิงหลิงรู้ว่าฮ่องเต้ชอบมีนิสัยแบบนี้ที่จะยกสิ่งที่ตัวเองชอบให้กับขุนนางใหญ่ๆนี่ถือเป็นพระกรุณาธิคุณขุนนางทุกคนก็จะรู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับของจากฮ่องเต้